อ่าเราไปราศีที่สองเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ
ราศีวัวกระทิงของอาจารย์เนี่ย
อืมเหนื่อยแน่
พฤษภพฤษภ
โดนถามเหนื่อยแน่
เห <laughs> นื่อยแน่
<laughs> เนี่ยนะ
นะ
ราศีพฤษภเนี่ยเกิด
สร้างภาพไว้สร้างภาพไว้อ่า
เออ ราศีพฤษภเนี่ย
ครับ
เกิดไม่มีพระราหูตัวนี้กุมลัคนาคุณอยู่
ผมช่วยผมช่วยผมช่วยอ่ะ
นะ กุมลัคนาคุณอยู่
ครับ
ผมถามว่าคุณอ้วนขึ้นมากี่กิโลกี่ขีดแล้ว
อ่าสำหรับคนราศีพฤษภ
อ่ะราหูทับลักอ่ะ
ราหูทับลักต้องอ้วนขึ้น
มีสามอย่างเกิดขึ้นในชีวิต
หนึ่ง
อ้วน
สอง อ้วน
เสียของรัก
อ๋อนึกว่าอ้วนต่อนะเสียของรักครับ
สามโดนคนลวง
โดนคนลวง
เนี่ยมีสามอย่าง
ลวงเขาไหมมีลวงเขาไหม
ก็แล้วก็แล้วแล้วแต่
เออมันมีลวงอ่ะมันมีลวงแน่แต่ว่ามันอาจจะไปลวงเขาก็ได้หรือว่าเขามาลวงเราก็ได้
แล้วแต่ อ่าแล้วแต่แล้วแต่ อ่า ก็แล้วอยู่ที่คุณไง
อ่า
อยู่ที่คุณ
มา
ราหูทับลักละมิมักอลิรอน
อ่า
อย่าพังเล่คนวอนกิจละทุรพานอย่าพังเล่คนวอนเห็นไหม
อย่าพังเล่คนวอนนะ
อ่ากิจละทุรพาน
ครับ
จองคุณจะคืนโทษทุรโยชน์มาหนึ่งบานบินบอกทุรสถานจะทุตทะเบียนบินนี่
โหแต่ละศัพท์จำไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกันก็ท่องคือคือท่องตามเขา
จำได้เหมือนกันแต่แปลไม่ถูก ท่องจนขึ้นใจ
นะครับก็ไปถึงว่าอะไรเหมือนน้ำท่วมปากบอกไม่ถูกมึนงงในรูปการต่างๆความหมายอย่างนั้นนะฮะ
ฮะ อ๋อ ครับ เป็นอย่างนี้ตลอดทั้งปี
อ่า
ฮะ
ทีเนี้ย ดาวพระศุกร์เนี่ย
ครับ
ที่ดาวราศีเกิดเนี่ย ไอ้ตอนที่พระราหู มาทับอย่างเงี้ย
ครับ
คนเกิดลัคนาราศีพฤษภเนี่ยผมถือว่าน่าจะโชคดีมากกว่าเพราะอะไร
นี่ไง
เพราะมันมีพระเสาร์ตัวเนี้ยมารองรับ
มาตีโกนนะครับ
นะครับมารองรับอยู่ในภพสุภะ
มันเป็นโชคช่วยหรือว่าบุญบันดาล
นะครับ สุภะสุภะไปสุภะมันบอกอยู่แล้ว
ผู้ใหญ่เนาะ
อ่าผู้สุภะแปลว่าการช่วยเหลือการสนับสนุนการส่งเสริมสุภะแปลว่าพ่อเนี่ย
แล้วเป็นดาวคู่มิตรกันอีกต่างหากอ่า
ครับ นะคุณไอไอพระเสาร์กับพระราหูเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้อง
ครับ เป็นเพื่อนเกอเพื่อนเกอ
ไอ ไอไอการครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพระเสาร์เนี่ย พระเสาร์เป็นถึงความระหกระเหิน
ตกอับได้ยาก
ความ ความไอไอแห้งแล้งกันดาร นะฮะแล้วก็ อ่าระหกระเหิน ธุรกันดารต่างๆตัวนี้
ครับ
เกิดอะไรเกิดวิบัติบ้านเมืองเนี่ยเกิดวิบัติเกิดไอเกิดไอไอเกิดอะไรเกิดอุทกภัย
นะฮะ ครับ
เลยทำให้มีปัญหามีอุปสรรคระหกระเหินก็เลยโอระเหินไปอยู่บ้านพระราหูอยู่บ้านท่านพี่
อ๋อ
ไปอยู่บ้านท่านพี่
อ่า
ราหูไปถึงความเจริญ
ครับ
ไอ้ราหูอยู่ที่ไหนก็มีความเจริญที่นั่น
ครับ
เนี่ย ถ้าคุณคลอดคุณคุณคลอดไอ้คุณคุณคลอดกะเมื่อไหร่แล้วก็ เนี่ยประเทศไทยก็มีความเจริญ
อ่า
ถูกต้องไหมแล้วก็เป็นไงด้วยผมไอ้ประชาชนก็ได้เงินเดือนด้วยลูกผมก็จะได้เรียนไอ้หนังสือฟรีอะไรฟรี
อ่านี่จะมีลูกอีกแล้วเหรอ
ผมขึ้นศาล อ่ะไม่ใช่พูดถึงให้ฟังไงผมเปรียบเทียบให้ฟังไง
อ๋อหมายถึงหมายถึงคนอื่น
มาถึงคนอื่น
อ่า
ลูกหลานเราก็จะได้เรียนหนังสือฟรีพยาบาลฟรีอะไรฟรีก็กู
ครับ อ่า
แล้วก็ครูเวลาพระราที่พูดไปเรื่อยๆทำไมรู้ไหม
เพราะอะไร
มันมีโอกาสเป็นไปได้พระราหูอยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
จะมีการไอ้เรื่องเกี่ยวกับของใต้ดินขึ้นมาบนดินได้
นี่
มีคาสิโนสถานอะไรสถานบันเทิง
หมายถึงปีไหนเนี่ยหมายถึงปีไหน
ก็กลางปีหน้าเป็นต้นไป
กลางปีหน้าราหูย้าย
อ่า
อ๋อ
คุณลองคิดดูเนี่ย ไอ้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 งบประมาณของสิงคโปร์เนี่ยยี่สิบเจ็ดล้านล้าน
ครับ
ประเทศไทยเท่าไหร่
โอ้นี่คุณรู้ จี ดี พี ต่างประเทศด้วยนะ
เขาเล่าให้ฟังมาเฉยๆนะอยากเสนอความคิดเห็นเขาบ้างแค่นั้นไม่มีอะไรนะอยากเสือกเขาบ้างกันไม่มีอะไร
อ่า อ่าเราพูดเรื่องบ้านเมืองแล้วก็ดีนะ
อ่ะ ทีนี้เวลาคุณคุณคุณขอเขากลับปุ๊บ
ครับ ครับ
เรือที่ผ่านถูกต้องไหม
ครับ
ไอ้เงินที่จะได้ ยี่สิบเจ็ดล้านล้านเหรียญเนี่ย
ฮะ
มันก็มาอยู่ที่ประเทศไทยหมด
อย่างนั้นเลย
คุณลองคิดดูประเทศไทยมีงบประมาณเท่าไหร่ปีนึง สามล้านล้านบาทสองล้านสองจุดเจ็ดล้านล้านบาท
นั่นก็ประมาณเราอ่า
อ้าวงบประมาณประเทศไทยสามล้าน
ครับ
คุณลองบวกไปยี่เอายี่สิบเจ็ดมา
คูณเก้าคูณเก้าอ่า
อ้าวเก้าเท่าตัว
อ่า
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีไอ้เรื่องเกี่ยวสถานบันเทิง entertainment หวยใต้ดินมันอยู่บนดินได้มีคาสิโนถูกต้อง
อ๋อ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะตอนที่ดาวพฤหัสดาวราหูมาอยู่ราศีเมษในกลางปีหกห้าเนี่ยนะ
อ่า
ช่วงนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ย เปิดเปิดสัญญาปิโตรเลียม
อ่า อ๋ออันนี้คุณเป็นคณะกรรมการนี่ถูกต้องนี่
อ่าเปิดสัญญาปิโตรเลียม
อ่า
เราอาจจะขุดพบน้ำมันหรือว่าแก๊สเนี่ยได้ในทรัพย์ใต้ดินเนี่ยได้เร็วกว่าเวลาอันควรอ่า
อ่า อ่าอ่าเนี่ยถูกต้องเห็นไหม
มีโอกาสเป็นไปได้อ่า
อ่า เนี่ยมามาหมดแหละนะเรื่องเกี่ยวกับอะไรต่างๆตรงนี้นะเนี่ย
ครับครับ ฮะ
ผมก็ไม่ต้องมาลำบากขนาดนี้ถ้าเกิดคุณมีรัฐบาลที่ดีมี vision เนี่ย
ครับ
นะก็มีโอกาสที่จะสบายไปด้วยอะไรไปด้วย
อ่า
นะ
เราก็หวังพึ่งเราหวังพึ่ง
อ่าหวังอ้าวคุณไม่หวังพึ่งรัฐบาลไปหวังพึ่งใคร
ถูกต้องแล้วนี่เป็นความคิดที่ถูกต้อง
อ่า อ้าวนะเดี๋ยวผมก็ไปพวกสามนิ้วด้วยนะฮะ
นะครับ
เป็นไงก็เลยราหูทีนี้ก็เลยทำให้เจ้าตาเนี่ยมึนงงในรูปการต่างๆมีพระเสาร์มาอยู่ดูเลยเบียดช่วย
อ่า มีดาวคู่มิตรมามามาสนับสนุน
คุณเห็นไหมว่าดาวเสาร์ที่เสิร์ชเนี่ย
ครับ
การที่เสาร์เสิร์ชเนี่ยดีสำหรับพระราหูนะ
เพราะ
อ้าวมันเร็วไง
อ๋อ
ให้คนเร็วไง
ครับ
เนี่ยนะครับได้รับการสนับสนุนการสนับสนุน
ดังนั้นในช่วงเก้าสิบวันเอ่อเก้าสิบวันแรกเอ่อหกสิบเก้าวันแรกของปีหกสิบสี่
อ่า อ่า
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่ สิบใช่ไหม
อะไรคุณพูดถึงเรื่องอะไรอยู่
พูดถึงดาวเสาร์เสิร์ชไง
อ่า
ถึงสิบมีนาคมหกสิบเก้าวัน
อ่า อ่า
เนี่ยสิบเอ่อเก้า หกสิบเก้าวันแรกของปีหกสี่เป็นช่วงเวลาที่ดีของคนราศีพฤษภครับ
อืม ครับ ลืมบอกไปว่าพระไอ้พระไอ้ไอ้พระเสาร์เนี่ยเป็นน้องไปอาศัยอยู่กับท่านพี่พระพระราหู
ท่านพี่ท่านพี่ราหูครับ
แล้วก็เลยอ่าก็เลยไปไอ้พระเสาร์เนี่ยเห็นไหมว่า คือพวกรากหญ้าพวก พวกพวก พวกคนที่ก่อสร้างพวกอะไรพวกนี้ก็พัฒนาแล้วคนพวกคน
อ่า พวกนักพัฒนา
พัฒนา
วันแรงงานไงนี่
นะ อ่าพัฒนาพวกนี้
วันแรงงานเนี่ยจะอยู่รวมตัวกัน
เวลาไปอยู่พระเสาร์เนี่ยสร้างความเจริญให้กับพระไอ้พระราหู
ครับ
พระเสาร์ไปอยู่พระราหูสร้างความเจริญให้กับพระราหู
อ่าเข้าไปช่วยส่งเสริมให้พระราหู
อ่านะพระราหูก็เลยเป็นเจริญรุ่งเรือง
ครับ
พระเสาร์ก็เลยบอกท่านพี่ บัดเนี้ยบ้านเมืองของท่านพี่เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์อะไรเรียบร้อยแล้ว
อ่า
น้องต้องขอกลับไปอยู่ที่เมืองตัวเอง
อ๋อ
นี่ก็เลยไอ้อยู่ไม่ต้องหรอกอยู่ด้วยกันเราเป็นพี่น้องกันอยู่ด้วยกันนี่แหละบอก
เออทำแล้วมันเจริญนี่อยู่กันแล้วด้วยกันเจริญจะแยกกันทำไม
อ่า อ่า บอกไม่เอาแล้วต้องกลับยังไงต้องกลับ
อ่า
นะ ก็เลยกลับแต่ก่อนจะกลับเนี่ยท่านพี่พระราหูก็เลยเอาของขวัญให้
เออให้อะไรมา
ก็แล้วแต่
ก็ต้องแปลว่าต้องได้ของขวัญของฝาก
อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเกิดลัคนาราศีพฤษภเนี่ย
อ่า
จะต้องได้ของอะไรสักอย่างหนึ่งถูกต้องไหม
อ่า
อ่าต้องได้ของอะไรสักอย่างหนึ่ง
นะตลอดตลอดปีหกสี่เลย
อ่าเราปีหกสี่
ครับ
โดยเฉพาะวันที่ห้า
ครับ
ในเดือนกุมภาพันธ์วันที่ยี่สิบถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยวันที่ยี่สิบหรือยี่สิบสามเนี่ยดาวพระศุกร์ยกเขาเนี่ย
ยี่สิบครับ
ยี่สิบนะ
นะยี่สิบกุมภาพันธ์ดาวพระศุกร์ยก
แลกเรือนกัน
อืม
ดาวพระศุกร์เนี่ยมานั่งเอ็งเอ็งเหม็งลอยก่อนแล้ว
ครับ
นะเดี๋ยวเวลาวันที่ห้าเนี่ยพระรหัสตัวนี้เข้ามา
ครับ ห้าเมษา
เวลาเข้ามาอยู่ในเรือนการงานพอดีโป๊ะเลยนี่ก็แจ็คพอตแตกพอดี
อ๋อนี่
นี่ลักษณะนี้นี่ นี่นะ
ดังนั้นราศีพฤษภเป็นราศีที่ดีแน่
อ่าดีดีเรื่องเกี่ยวกับได้รับการช่วยเหลือกันสนับสนุน ดีในเรื่อง
ๆมีคนมีคนสนับสนุน
อ่า
การงานจะโป๊ะเชะตั้งแต่เดือนเมษายน
การงานได้ลิขสิทธิ์การงานได้ลิขสิทธิ์
อ่าจะได้ได้ของฝากตั้งแต่วันที่ยี่สิบ
เนี่ย เนี่ย คุณละเขียนเขียนหน้าเขียนหน้าจอหน้าเพจเขียนเลยว่าอ่าเขียนเขียนเลยนะมะปาเขียนเลยว่าราศีอะไรให้เขียนเลยเขียนพระศกเขียนเลย
กุมภาพันธ์ ครับ พฤษภ อ่านี่
ว่า ดีเรื่องอะไรดีเรื่องการช่วยเหลือการสนับสนุนดีเรื่องเกี่ยวกับได้งานลิขลิขสิทธิ์เนี่ยเราเขียนไปเลยหน้าจอเขียนอย่างนี้อ่า
อ่า ครับ
แล้วก็ ไอ้มันไอ้นี่เรากำลังทายราศีอะไรอยู่
ราศีพฤษภ
เอ้าได้เลย เลยไป
แหมมันดีไงมันดีจนลืมเลยอ่า
อ่าใช้ได้เว้ย
อ่า
พอไปไอ้มันหลายโรคด้วยลุมกันใจลุมลุมเล้าหลายเรื่องนะ
อ่าโรคโรคเดียวที่อย่าเป็นนะคือโควิดนะ
วันที่หนึ่งมกราถึงวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ย
ครับ
ดาวราศีเกิดดาวเรือนเกิดเดินอยู่ใน เดินอยู่ในช่วงนี้
ครับ
นะหนึ่งมกราถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ย ห้าสิบหกวันเนี่ยดาวพระศุกร์จุดนี้เสิร์ฟ
โอ้เสิร์ชอยู่
เดินเร็ว
ครับ
จับอ้าว
อ่า
นะครับก็เดินมาอยู่ตรงนี้ถึงยี่สิบที่มันอยู่ในเรือนการงานลักษณะนี้นะครับให้รู้ว่าเลยว่าเสิร์ฟ
ครับ
สี่มกราคมเนี่ยเข้าธนู
อ่ากลับลงมาอยู่ธนู
อ่า
ครับ
แล้วก็ยี่สิบเจ็ดมกราเข้ามังกร
ครับ
แล้วก็
ยี่สิบกุมภาอยู่นี่อ่าถูกต้องแล้ว
ยี่สิบกุมภาเข้ากลุ่ม
อ่า
เนี่ยที่บอกว่าได้งานทีนี้ประเด็นเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
ไอตอนที่เข้ากลุ่มเนี่ย แลกเรือกับพระไอพระราหูเนี่ยความจริงต้องต้องต้องได้อะไรสักอย่างแต่ว่าพอดีบังเอิญเนี่ย
ต้องดีนะต้องดี ไปดับซะ
พระศุกร์เนี่ยวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์เนี่ยเกิดไอ้วันที่เจ็ดมีนาเนี่ยเกิดการดับขึ้นมา ดับถึงวันที่เท่าไหร่สิบสี่เมษายน
ดับ สามสิบเจ็ดวัน
สามสิบเจ็ดวัน
ดับข้ามเดือนเลยนะ
เพราะฉะนั้นที่เจ้าชะตานี่เป็นไงดับอะ ตัวเองเนี่ยไม่มีกำลังเลย
นะ ครับไปอยู่การงาน
ในการที่จะไปเอางานหรือในการที่จะไปเอาอะไรอะไรต่างๆตรงนี้
ครับ
กำลังไม่พอที่จะไปเอา
ครับ
เวลาสิบหกมีนาคมตีสี่สามสิบสองเข้ามีเป็นอุดอยู่ในภพลาภะ
นี่กลับไปดี
นี่ เห็นไหมว่าธรรมดาแล้วเนี่ยสิบหกมีนาคมเนี่ย ถึงเก้าเมษายนเนี่ย ดาวพระศุกร์ตัวนี้เดินดีมากไปอยู่ในภพไอ้อุดเนี่ย
ครับ
อยู่ในภพลาภะต้องได้ลาภมากแต่ว่าพอดีบังเอิญเนี่ย พระศุกร์ช่วงนั้นนะตั้งแต่เจ็ดมีนาเนี่ยถึงวันที่สิบสี่เมษายนสามสิบเจ็ดวันเกิดการดับขึ้นมา
ครับ
ลาภที่จะได้นี่เป็นไงอะไรไปด้วยด้อยลงไปไหม
อ๋อไม่ไม่พ้นแล้วพ้นแล้ว สิบหกมีนาเนี่ยพ้นแล้ว เพราะมันไปดับอ๋อมันไปโดนยาวทั้งเดือนเลยนี่เนาะไม่พ้นเว้ย
เอา ก็เจ็ดมีนาถึงสิบสี่เมษายนสามสิบเจ็ดวันเนี่ย
เออสิบหกมีนาก็ยังอยู่ใน
อ่ะ
ระหว่างนั้น
ไอ้ไอ้สิบหกมีนาเนี่ยถึงวันที่เก้าเมษายนเนี่ยเข้าเข้านี่
เออ ลาภหาย
นะไม่มีลาภไม่มีอะไรเลย
เออโอ้เสียดายเกษตรเนาะ
คือด้อยลงไปเสียดายมากเลยเป็นอุดเป็นอุดเป็นอุด
เสียดายเกษตรเอาเป็นอุดเสียดายอุดเลยนะเนี่ยฮะครับ
อ่าเป็นอุดนะ
มีกำลังมากแต่ดันดับนะครับ
นะ แล้วก็ เวลาสิบเมษายนเนี่ยถึงวันที่สามพฤษภาคมเนี่ยเข้าราศีเมษตัวนี้
ครับ
เป็นประอยู่หลังบ้าน
อ่า
อ่อนอยู่ซ่อนตัวไว้อะไรไว้
ครับ
เล็ดลับไว้อะไรไว้
ไปสนับสนุนพอ
อ่า
ก็ไม่มีแรงอีก
แล้วก็เวลามาวันที่สี่พฤษภาคมนี่
นี่เวลาทอง
ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาเนี่ยเข้าพฤษภ
คนโอ้
เข้าบ้านตนเอง
ครับ เดี๋ยวโทษทีเอาอาทิตย์มาก่อน
อ่าเข้าบ้านตนเอง ก็มีความมั่นคงมีความเข้มแข็ง ที่บ้านตนเอง แล้วก็ ยี่สิบแปดพฤษภาเข้าเมถุน
ช่วงที่ดีมากเนี่ยนะฮะอาจารย์
มีมีมีช่วงที่ดีที่ที่ดีมาก
ก็ ตอนที่เข้าบ้านตัวเองเนี่ยนะ ของคนราศีพฤษภ
สี่พฤษ สี่พฤษภา
อ่ะสี่พฤษภาถึงยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม นะ
มาดีตอนตอนยี่สิบสองมิถุนาเข้ากรกฎ
อ่า
เนี่ยเข้ากรกฎเนี่ย
นี่เข้ามาเป็นราชา
อ่าเป็นราชา
ครับแล้วบ้านอธิบดีด้วย
เนี่ย อ่าแต่ก็มีความแต่ก็สิ่งที่จะได้นะอะไรนั้นมันก็มีความขมขื่นแต่ว่ามีอะไรเป็นสามเป็นปฐมเกณฑ์
เป็นเป็นปฐมเกณฑ์
มีความหอมทางสังคมคนหมู่มากอะไรทำนองนั้น
อืมครับ
นะฮะ แล้วก็ เวลา วันที่สองตุลาคมเข้าพิจิก
ครับ
นะครับ มะเร็งเรือนเกิด ระหว่างที่เข้าพิจิกเนี่ยสองตุลาคมเนี่ย
ครับ
เป็นช่วงที่สำคัญพอสมควร
เพราะว่า
เพราะว่าตั้งแต่เข้าวันที่สองวันที่สี่เนี่ยเพน
อื
นะครับวันที่สี่นี่เพนเลย
ม
คุณเห็นไหมว่า อันนี้ทายไปจะถูกแน่นอน
อ้าว
วันที่สี่เนี่ย วันที่สองตุลาเนี่ยพระศุกร์เข้าเนี่ย
ฮะ
แล้วก็เขาบอกวันที่สี่เพนเห็นไหมเข้าสองวันเนี่ยเข้าโลกนวางจันทร์เห็นปะ
ครับอ๋อแล้วจันทร์เพ็ญ
เข้าโลกนวางจันทร์เนี่ยอ่อนนอกแข็งใน
ครับ
นวางจันทร์เป็นนวางอะไรนวางจันทร์เป็นนวางสภาวะสองคูเรือน
ครับ
เนี่ย คุณเนี่ยมีสภาวะสองคูเรือน เข้าไปสองวันแล้ววันที่สี่ปุ๊บเนี่ย
เพ็ญไปตลอด
เพนเลยเพนทั้งเดือนเลย
ครับ
เสียตัวครั้งเดียวคุ้มเหลือเกินเอ้ยไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะเพนไปทั้งหมดเนี่ย
<laughs> ฮะ <laughs> สองครัวเรือนไงแล้วเพนไปยี่สิบเจ็ดวัน
ยี่สิบเจ็ดวัน อ่าเดี๋ยวครับ
นี่คือช่วงเวลาที่ดีของคนราศีพฤษภ
อ่า
ครับ
เห็นไหม ครั้งเดียวนี่คุ้มเลยเพนไปตลอดเดือนเลยเนี่ยเห็นไหม
ปกติมันก็ไม่เพนนานขนาดนี้นะ
ทำไมถึงทายทายอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะตัวเองมา
เล็งราหู
ตัวเองนะไปอยู่ในเรือนปัตตานี
ครับ
ไปไปหาเขาไปในบ้านเขา
ครับ
ไปหาเขาเรื่องอะไรเรื่องเพศเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเออเนี่ยอ่า
<laughs> เรื่องนี้แม่นจริงนะเรื่องนี้แม่นจริงอ่า
อ่า แล้วก็ ประเด็นอื่นนี่ก็ไม่ไม่มีอะไรประเด็นประเด็นที่ว่าน่าสนใจประเด็นหนึ่งก็คือว่าตอนช่วง
ครับ
ยี่สิบธันวาถึงวันที่เอาไอ้นั้นไอ้นั้นไอ้นั้นไปไปไอ้ยี่สิบธันวาถึงวันที่สามสิบเอ็ดนั้นดาวพัก
อาจารย์คุณธีรพลบอกว่าแฟนผมราศีพฤษภ กินแล้วนอนอ้วนครับแม่นจริงๆเพิ่มหกกิโล
<laughs>
<laughs> นะครับไม่ได้หัวเราะนะฮะเราดีใจแล้วก็มีนิสัยมั่นใจตัวเองเอาแต่ใจนะครับทำไมทายแม่นไม่เหมือนใครเลยโอเคโอเค
อ่า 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 อ่า
เอาเอาเอา
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
ดาวการเงินเนี่ย
ครับ
โอ้
ดาวพุธโอ้โหเป็นไง
ยุ่งยากเหนื่อย
นะเพราะว่าตัวพุธเองก็ติดโลกาวินาศ
นะไอ้ได้เอาคร่าวๆให้ฟังว่า
ครับ
ดาวการเงินเนี่ยที่ที่ว่าจะมาเสียหายเนี่ยตอนเข้าราศีเมษเนี่ย
ครับ
วันที่สิบเจ็ดเมษายนเนี่ย
ครับ
เสิร์ชแล้วก็ดับด้วยสิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม
เอาเอาอีกแล้วเสิร์ชดับอีกแล้วนะฮะครับ
นะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสามที่เสิร์ชดับนะฮะ
ครับ ฮะ
แล้วก็ ตอนดาวการเงินที่เข้าเข้า ไอตอนการเงินเนี่ยวันที่เจ็ดกรกฎาคมเข้าเมถุนเนี่ย
ครับ
สิบเจ็ดกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย นะ เสิร์ชได้เงินไวเร็วคล่องได้เงินไว
อื มค่ะ
นะ
เข้าบ้านตัวเองด้วย
อ่าเข้าบ้านตัวเองได้เงินไวเวลายี่สิบห้ากรกฎาคมเข้ากรกฎ
ครับ
ดับแล้วก็เสิร์ช เนี่ย
โอ้โหดับเสิร์ชแล้วดับหรือดับเออเสิร์ชแล้วดับผมแปด
เสิร์ชระดับหกถึงสิบแปดหกถึงหกถึงสิบแปดสิงหาคม
ครับ
ยี่สิบหกสิงหาคม เข้าราศีกัน
ครับ
เพนสิบสี่วันห้ากันยายนถึงสิบเก้ากันยายนเพน
จดให้ดีนะครับปฏิทินมีแล้วนะครับ
อ่า อ่าอ่าบางทีกันคัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขายของหน่อยเว้ย
เออปฏิทินเนี่ยมีแล้ว อ่า อ่า
เออ
นะฮะ ปฏิทินมีแล้ว ที่พูดไปเนี่ย ราศีไหนจดเลยนะฮะเพราะว่าจดไว้บนปฏิทินเนี่ยเราได้ดูทุกวันนะครับ
อ่า อ่า
อ่า อ่ะ อาจารย์ แล้วถ้าคนไม่มีปฏิทินทำไง
อ่า ไอ้ทีจริงก็โทรมาที่คุณบำปาง
ครับ
ศูนย์เก้าสี่
แปดศูนย์แปดศูนย์
เก้าเก้าเก้า
เนี่ยคุณรู้ไหมเวลาเราพูดเบอร์โทรศัพท์กันเนี่ยเราพูดคนละท่อนนะ
อ่า
มีคนโทรมาถามผม เอ่อ อาจารย์บอยครับ โทรศัพท์ เอ่อ เบอร์โทรศัพท์รายการเบอร์อะไร เออ ผมจำได้เฉพาะตัวกลาง <laughs>
<laughs> เออ
พอพูดแต่ตัวกลางอย่างเดียวไม่ได้พูดตัวอื่นนะฮะ
อ่า
ฮะ
แล้วก็ อันนี้ดาวการเงินยังมีสภาวะอย่างนี้
ครับ
ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ย
ครับ
ยี่สิบพฤศจิกาถึงแปดสิบแปดธันวาเนี่ยดาวการเงินดับอยู่ในภพพิจิกด้วย
โอ้โห
นะเนี่ยเล็งด้วยอะไรด้วยดับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ครับมันดับผิดเวลาจริงๆนะ
อ่า <coughs> ประมาณนี้
อ่า นี่คือราศีพฤษภ
ไอ้เมื่อศกยังยังมีประเด็นนี้นะ
อ่า
ไอ้ที่บอกว่าเรื่องการเงินเมื่อกี้เรื่องตัวเองถูกต้องไหม
ถูก
มีเรื่องสำคัญที่อีกเรื่องหนึ่ง
การงาน
เรื่องสำคัญก็คือเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้ที่บอกอันนี้บอกไปแล้วใช่ไหมที่ประหัสที่ว่าย้ายเขานี่บอกบอกแล้วใช่ไหม
พฤหัสเนี่ย ยังบอกไม่ละเอียดเท่าไหร่
อ่ะเขาเขาบอกวันที่ห้าไปแล้วไง
ห้าเมษา
ห้าเมษายน
อ่า มีห้าเมษาเนี่ยนะครับที่ดาวพฤหัสย้ายออกมาจากตำแหน่งประ
อ่า
นะครับ
อ่า
ขึ้นไป ขึ้นไปอยู่ใน
ย้ายตำแหน่งนิดย้ายจากตำแหน่งนิด
ย้ายจากตำแหน่งนิดขึ้นไปอยู่ในราศีกุมนะฮะ
อ่า ทีนี้มันย้ายอยู่ในราศีกุมเนี่ยก็เขาก็ได้ได้งานได้ลิขสิทธิ์ไง
อ่า
แต่การได้งานและลิขสิทธิ์เนี่ยมีสองตอน
เป็นยังไง
ตอนแรกเนี่ยห้าเมษายนถึงสิบสี่กันยายนสิบสี่พี่สิบสี่กันยายน
ฮะ
ตอนที่หนึ่ง ตอนที่สองเนี่ยพัดจะเดินลนมาตรงนี้
อ่า ตรงนั้นหายไปนิดนึง
นะก็ก็ก็ไม่ไม่ดีดี
ก็มีคนไปช่วยไปช่วยไปช่วย
นะได้คนใหม่ช่วย
ได้คนใหม่มาช่วย
ได้นายใหม่
ครับ
นี่หรือนายเก่าก็ได้ที่เคยติดต่อไว้กลับมาช่วยใหม่
อ่า
นี่อย่างนี้ได้หมด
ได้ครับ
เวลาวันที่สิบสี่กันเอกันยายนพระรหัสเดินเข้านี่ใหม่
ฮะ
เห็นไหมคุณมีการทดลองงานไปแล้วครั้งหนึ่งอ่าทดลองงานนะ
อ่า ไอ้ตรงเนี้ยเจ๋งจริงนะเพราะว่าถอยกลับลงมาเนี่ย
อ่า
ถอยกลับไปหาคนมาช่วย
อ่าหาคนช่วยใหม่
หาคนช่วยใหม่ ในวันที่สิบสี่
อ่า
เอ่อ วันที่เท่าไหร่
อ่า
ที่ถอยกลับลงมา
อ่า ถอยไปที่สิบสี่กันยา
อ่าสิบสี่ กันยา ถอยลงมา
ถึงวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบ พฤศจิกา
ใช่
ยี่สิบสี่ พฤศจิกา ถึง ยี่สิบ พฤศจิกา
ถูก
นะ แค่เวลา หก วัน หกเจ็ดวัน
ไม่สิบสี่กันยาไอ้
สิบสี่
สิบสี่ไอ้
พฤศจิกา
พฤศจิกา
อ่า
ถึงยี่สิบ
ถึง ยี่สิบ ถอยแค่
อ่า
หก วัน
หกวัน
ถอยแค่ หก วันเนี่ย ถอยลงมาหานายใหม่
นายใหม่
ให้มาช่วย
หาคนสนับสนุนใหม่
พอช่วยคราวเนี้ยอยู่ไปปีเลยนะ
อ่า แต่นี่ก็อยู่เป็นปีเลย
อ๋อ นี่อยู่ไปปีนึงเลยนะครับ
นะครับวันนี้
ก็ยินดีด้วยนะคนราศีพฤษภ
ครับ ครับ
แหมก็อยากจะยินดีกับคนราศีกุมด้วยจังเลยนะฮะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว ก็ไปเข้า ไปเข้าบ้านราศีกุมด้วยไง
อ๋อ
อ่า นะเพราะฉะนั้นคนราศีกุมเนี่ยก็เป็นการงานของคนราศีพฤษภ
อ่าแต่เราจะลืมบอกไปเรื่องหนึ่งว่าดาวพฤหัสที่เข้าไปเนี่ยก็มีเป็นตอนๆนะ
อ่าถ้าลืมบอกให้บอกเลยครับนะฮะ
อ่า ได้ว่าเข้าไปวันที่ห้า
ครับ
เมษายนเวลาตีหนึ่งห้าสิบหกเข้าราศีกุมเนี่ยเข้าเรือนการงานถูกต้องไหม
ครับ
เวลาห้ามิถุนายนเนี่ยถึงยี่สิบเอยี่สิบมิถุนายนเนี่ยดาวตัวนี้มัน
ไปมนซะ
ไปไปเข้าไปพักแล้วก็ไปบน
ไปหยุด ครับ
แต่มาช่วงดีมากให้เก้าวันเนี่ยให้คุณรีบดำเนินการเลยเก้าวันนะ
ครับ
สิบหกสิงหาถึงยี่สิบสี่
สิบหกสิงหาถึงยี่สิบสี่
เพน
ตรงนี้คนราศีพฤษภจดไว้ในปฏิทินนะฮะ
เพน อ่า อ่า
นี่คือช่วงเวลาทองของการทำงาน
อ่า
นะครับปีปีหนึ่งเนี่ยนะที่เราดูดวงกันเนี่ยเราดูเพื่อหาช่วงเวลาแบบนี้
ถูกต้อง
เพื่อจะไปทำงานใหญ่บางงานให้มันสำเร็จนะครับและนี่คือเวลาทองของคุณครับ
อ่า เวลาวันที่สิบสี่พฤศจิกายน สิบห้าจุดห้าสอง น.พาดเดินถอยหลังเข้ามังกร
นี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละที่
นี่ถอยหลังเข้ามังกร นะฮะเข้ามังกรก็อยู่ตรงนี้
ฮะ
หกวัน
ครับ
เวลายี่สิบพฤศจิกาตีหนึ่ง หกนาที
เท่านั้นแหละ
พาก็เข้ากลุ่มเข้าใหม่
อ่า
นี่ลักษณะนี้นี่การเดินลักษณะอย่างนี้
นะก็จะนี่การงานจะเป็นอย่างนี้เลย
อ่า
นะครับก็
อืม
จดไว้เรียบร้อยแล้วเราก็ยินดีกับคนราศีพฤษภปีหน้าเนี่ยก็เป็นปีหกสี่เนี่ยก็เป็นปีที่คุณ จะอ้วนขึ้นนะครับแล้วก็ มีมีการงานที่ดีนะครับมีการงานที่ดี